เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาหลายคนก็จับจ้อง อ่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐไปร่วม <coughs> งานพิธีปลงพระศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่วาติกัน แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะกับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะคะผู้นำยูเครนด้วย เป็นภาพที่ออกมาแล้วหลายคนก็ สงสัยว่า เอ๊ะ ไม่ได้นี่คุยอะไรกันอะไรอย่างนี้ ก็คือไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่มีอิมานูเอลมาครงด้วย ผู้นำฝรั่งเศสค่ะ
ครับแต่ประเด็นสำคัญ
ในจำนวน
เนี่ยแต่ประเด็นสำคัญนะคุณคุณแคลร์ท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าการพูดคุยเซเลนสกี้เนี่ยมันทำให้เรามีความ
ค่ะ
มั่นใจมากขึ้นแค่ไหนว่าสันติภาพในยูเครนมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า เสียงของทรัมป์เนี่ยก็อ่อนลงไปเยอะนะครับถ้าเราจำได้ว่าก่อนหน้านี้ มั่นใจมากเลยว่าจะสามารถยุติสงครามในยูเครนได้ในเพียงในเวลาอีกไม่นานนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่ไม่ได้มีความมั่นใจไม่ได้แสดงออกถึงความมั่นใจมากมายขนาดนั้นแล้วนะครับ
<laughs> ก็คือระหว่างการพูดคุยกันเนี่ยค่ะ หลังจากที่คุยกันเสร็จเนี่ย หลายคนก็สงสัยว่าคุยอะไรกันนะคะ ก็ต้องไปตาม Truth Social ค่ะคุณผู้ชม ใครอยากรู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์พูดอะไรนี่ไปดู Truth Social แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเซเลนสกี้จะสื่อสารอะไรให้ไปที่ X นะ อ่า ใน Truth Social เนี่ย ทรัมป์ก็โพสต์ลง บอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มจะสงสัยคลางแคลงใจ ว่าปูตินเนี่ยจริงๆแล้วแกล้งทำเป็นสนใจหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาประเด็นสงครามยูเครน อันนี้พูดยาวมาก แต่ keyword มันอยู่ที่คำว่า tapping me along ค่ะ tapping me along หมายถึงว่าคุยไปคุยไปอย่างนั้นเองอ่ะ
เออ
แกล้งทำเป็นว่าสนใจจริงๆแล้วไม่ได้มีความจริงใจไม่ได้สนใจหรอก
เออ ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นความหมายครับแบบแปลแบบไทยๆเลยนะครับก็เหมือนกับว่าปูตินกำลังหลอกล่อทรัมป์อยู่ไง ถ้ามันพูดจามัน ตัวแทนของปูตินเวลามาพูดคุยกับตัวแทนของสหรัฐก็ดูเหมือนจะพูดดีนะพร้อมที่จะสงบศึก แต่ถ้าปฏิบัติเนี่ยที่ทำให้ทรัมป์หงุดหงิดขึ้นมามากเป็นพิเศษก็เพราะว่าในช่วง สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียก็ยังใช้ขีปนาวุธถล่มใส่เมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งรวมถึงเคียฟเมืองหลวงของ ยูเครนด้วย นะครับ
ค่ะ
ก็ทรัมป์ก็โพสต์ในในใน
ค่ะ
Truth Social เลยนะครับบอกว่าไม่มีเหตุผลเลยที่ปูตินจะยัง ถล่ม พื้นที่ที่เป็นพลเรือนของยูเครนอยู่อย่างไม่หยุดยั้งในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตำหนิปูตินที่ที่ค่อนข้างชัดเจนมากเอ่ยชื่อเลยนะครับแล้วก็พูดถึงสถานการณ์เฉพาะเจาะจงเลยว่า
ค่ะ
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียยังถล่มยังโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งตรงนี้ทรัมป์ก็มองว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าปูตินไม่จริงใจหรือเปล่าในการที่จะพูดคุยเพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพในยูเครน
ใช่ คือเขาเขาเขียนว่าต้องไปยิง ทำไมต้องไปยิงจรวดใส่เขตที่พักอาศัยของประชาชน มันไม่มีเหตุผลที่ปูตินจะทำอย่างนั้น นอกจากนี้แล้วเนี่ย ทรัมป์ยังโพสต์ถึงเรื่องของการจัดการกับ รัสเซียด้วยนะ บอกอาจจะต้องจัดการกับเขาอีกแบบหนึ่ง ผ่านด้านการธนาคาร แล้วก็การคว่ำบาตรเป็นทางอ้อม หมายถึงว่า secondary sanction ก็คือการคว่ำบาตรอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ได้คว่ำบาตรโดยตรง ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
คือที่ที่น่าสนใจก็คือไอ้ไอ้การโพสต์ล่าสุดของทรัมป์เนี่ยมันเกิดขึ้น เพียง สองสาม วันนะครับหลังจากที่ตัวแทนทางด้านการเจรจาของทรัมป์ก็คือสตีฟวิตคอฟเนี่ยไปพบกับปูติน ที่กรุงมอสโกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าโอ้ยเราใกล้ที่จะได้ข้อตกลงแล้วล่ะนะครับ แต่ผ่านไปแค่สองวันอารมณ์ของทรัมป์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับว่าจากมั่นใจว่าจะได้ข้อตกลงเนี่ยกลายเป็นบอกว่าเอ๊ะ จริงใจหรือเปล่าที่จะให้มันมีข้อตกลงสันติภาพ
แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ หลังจากนั้นมาเมื่อวันเสาร์เนี่ยปูตินก็ยืนยันนะบอกว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมจะคุยตรงกับยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่ก็แล้วก็ทรัมป์ก็ยังยืนยันอยู่ดีว่ายูเครนเนี่ย ไม่ได้มีไพ่ในมือ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดตั้งแต่ครั้งนู้นที่เซเลนสกี้ไปเยือนทำเนียบขาว แล้วก็เกิดกระทบกระทั่งกันนะคะ <coughs> จะเซ็นข้อตกลงอะไรกันก็ไม่ได้เซ็น แล้วก็ออกมาจากทำเนียบขาว อันนี้เป็นครั้งแรกที่พบกันนับจากวันนั้น ที่กระเด็นออกมาจากทำเนียบขาวค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ถือว่าบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าคุยกันราบรื่นไม่ได้มีปากมีเสียงกันเหมือนคราวนั้นนะคะ แล้วทรัมป์เนี่ยไปงานศพโป๊ปก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคุณผู้ชมว่าคนอะไรอ่ะใส่สูทสีน้ำเงินไป งานศพ ซึ่งอันเนี้ยหลายหลายคน <laughs> แฟชั่น police ตำรวจแฟชั่น หลายคนก็จับจ้องนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูรูปมันจะมีรูปหนึ่งที่ทรัมป์นั่งแถวหน้าหมดเลย แล้วก็เซเลนสกี้ก็นั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้นำโลกประมาณ ห้าสิบห้า คนนะที่ไปร่วมงานศพโป๊ปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ทรัมป์เด่นมากเพราะว่าใส่สูทสีน้ำเงิน ขณะที่เมลาเนียทรัมป์ก็ยังใส่ชุดสีดำปกตินะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นสันติภาพแต่อย่างใด แค่ดูว่าแบบเหมือน แล้วก็คือเทียบกับเซเลนสกี้ตอนนั้นที่เซเลนสกี้ไปทำเนียบขาวคุณผู้ชม ก็คือโดนวิจารณ์ว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย รอบนี้ทำโดนวิจารณ์บ้าง
ครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนนะครับล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมาโกรูบิโอก็ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สหรัฐอาจจะล้มเลิกความพยายามในการที่จะทำให้เกิดการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซียเพราะว่ามันดูแล้วมันไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ แล้วก็รูบิโอก็ยืนยันในการให้สัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี นะครับในรายการ Meet the Press ล่าสุดนะครับบอกว่า สันติภาพการเจรจาสันติภาพเพื่อนำไปสู่ข้อตกลงจะต้องเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด นะครับเราไม่พร้อมที่จะเสียเวลากับทรัพยากรทั้งหลายในการพูดคุยในเรื่องที่มันจะไม่มีผลที่ออกมาในทางที่ดีนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง ผู้นำของสหรัฐนะครับในทำเนียบขาวทั้งหลายเนี่ยออกมา ตอกย้ำว่าอเมริกากำลังจะหมดความอดทนเกี่ยวกับการพูดคุยสันติภาพในยูเครนแล้วนะครับผมว่านี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็หมายความว่าสงครามครั้งนี้ก็จะยืดเยื้อต่อไป
ค่ะคุณผู้ชม <coughs> ก็นอกจากคุยกับทรัมป์แล้วนะคะเซเลนสกี้ได้คุยกับมาครงด้วยนะคะแล้วก็คุยกับเคียร์สตาร์เมอร์นายกของสหราชอาณาจักรด้วยค่ะ ในการคุยครั้งนี้เนี่ยนะคะภาพที่ออกมาหลายคนมองว่านี่นะถ้ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรจากภาพนี้ที่ทรัมป์คุยกับเซเลนสกี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยทีเดียวคุยกันประมาณสิบห้านาทีนะคะทั้งสองคนทั้งสองฝั่งเลยสหรัฐกับยูเครนก็บอกว่า อันนี้เป็นการพูดคุยที่ productive หรือว่าเป็นประโยชน์มากระหว่างทั้งสองฝ่ายค่ะ
ครับก็เป็นภาพที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับจาก ช่วงที่เซเลนสกี้ไปทำเนียบขาวจำได้ใช่ไหมครับบรรยากาศเป็นไปด้วยการโต้เถียงการต่อว่ากันแต่ว่าเที่ยวนี้มันดูแล้วมัน มันเหมือนกับว่าสองคนตั้งใจจะคุยกันอย่างมากเลยนะครับทรัมป์ก็บอกว่าเซเลนสกี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะสงบลงแล้วล่ะนะครับแล้วก็ชัดเจนว่าคงต้องการที่จะเห็น
ค่ะ
แนวทางที่จะนำไปสู่การมีข้อตกลงในยูเครนแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีความเห็นชอบในประเด็นไหนบ้างนะครับแล้วก็นี่คือล่าสุดนะครับแล้วก็ยังยังพยายามจะติดตามสถานการณ์ในยูเครนอยู่นะครับตราบใดที่สงครามยังไม่ยุติเนี่ย โลกก็ยังปั่นป่วนต่อไปราคาน้ำมันนะครับราคาสินค้าเกษตรทั้งหลาย หรือว่า ความหวังที่จะเห็นทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องภาวนานะครับว่าให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถจะมีข้อตกลงกันได้ เร็วที่สุดก็ยิ่งดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับยูเครนสงครามยูเครนก็คือว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียก็ออกมายอมรับว่ามีทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนจริงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้เองนะคะอันนี้เป็นข่าวจาก Channel News Asia เขาบอกว่าเกาหลีเหนือก็ยืนยันทางฝั่งของเขาเหมือนกันว่ามีการส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนด้วยค่ะ อันนี้ก็
ก็ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะยอมรับกว่าจะยืนยันนะครับ
ก็
<laughs> ทั้งที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้หลายเดือน
ทั้งนั้นที่คนอื่นคนอื่นเขาคนอื่นเขารายงานกันไปใช่
รู้กันหมดแล้ว
<laughs> เพื่อออกมายอมรับ